สวัสดีอาจารย์แม่บุปผาคุณแม่นะคะ เป็นอาจารย์แพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยได้ลงเรียนกับครูเบญนะคะ รู้ไหมว่าคุณแม่อายุเท่าไหร่ แปดสิบห้า ปี โอ้แม่เจ้าตบมือนะคะ สาธุสาธุ นะคะกราบอาจารย์แม่นะคะกราบพี่น้องของเรา โอ้โหแม่เจ้า มีหลายคนโทรมาอายุ สี่สิบครูเบญพี่จะเรียนได้ไหมพี่พี่ไม่ชอบเลขขอแค่บวกเลขได้ค่ะ นะคะคุณแม่อายุ แปดสิบห้า ปี คุณลุงอายุ เจ็ดสิบห้า ปี แม่ชีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ยังมาเรียนหัวเราะชอบใจเรียนได้ทำได้นะคะ โอ้โหครูเบญนี่โอ๊ยกราบเลยค่ะกราบงามๆนะคะที่ พ่อพ่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจารย์พ่ออาจารย์แม่นะคะ เห็นความสำคัญในศาสตร์นี้นะคะ แล้วครูเบญก็เชื่อมั่นศาสตร์นี้มากๆนะคะเพราะว่าครูเบญก็ช่วยมาหลายท่านและที่สำคัญนะคะครูเบญเริ่มมาจากตัวเองนะคะ ประสบความสำเร็จและนะคะทุกท่านเหมือนกันนะคะ ก็จะนำศาสตร์นี้ไปช่วยเหลือตัวเองนะคะ ชี้เป้าของตัวเองให้ได้นะคะ รู้รู้รู้ความสัมพันธ์รู้จุดเด่นจุดด้อยนะคะ รู้ว่าเราจะต้องแก้ต้องทำต้องเตรียมตัวยังไงเด้อเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปจะเป็นรู้วันกาลละ การละเวลาครูเบญจะต่อเนื่องหน่อยนะคะการหาความสัมพันธ์นะคะอ้าวมันคือสูงแต่ละพี่น้องปังไปสูงเป็นเรื่องเล็ก บางคนก็เป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าเธอไม่โดนเหมือนฉันเธอไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์ความรักมันสัมพันธ์แค่ไหน ฉันอยากรู้เหลือเกินว่าฉันต้องเลือกใครศาสตร์นี้มีคำตอบแน่นอนนะจ๊ะ <laughs> นะคะอ่า คู่แข่งคู่ค้าคู่รักคู่แข่งคู่บุญคู่กรรมได้ทุกคู่นะคะฮ่าฮ่าฮ่านะคะ ในการทำเลยก็คือว่านะคะเราจะต้องหารหัสชีวิตของตัวเองออกมาและรหัสชีวิต ของนะคะ คู่ของเราออกมานะคะเอาเป็นว่าวันนี้ครูเบญพิเศษให้หน่อยก็คือว่าเดี๋ยวครูเบญจะหารหัสชีวิตให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะ แบบว่าหาดวงคู่สัมพันธ์ให้ให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะแต่วิธีทำง่ายนิดเดียวแต่ว่าตอนนี้ครูเบญจะหารหัสชีวิตคู่นะคะก่อนเพราะฉะนั้นทุกท่านตอนนี้นะคะให้เรามีรหัสชีวิตของตัวเองแล้วใช่ไหมคะทีเนี้ยเราก็ไปหารหัสชีวิตของคู่ของตัวเองนะคะซึ่งครูเบญได้สอนไปใน อี พี หนึ่งแล้วแต่ครูเบญก็จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการหาความสัมพันธ์เนาะโอเคค่ะพี่นาปป่าสปูสุขคนเนาะอ่านเริ่มค่ะ